เลี้ยงบักหอยนานะครับ เลี้ยงบักหอยจูบ หอยขม อยู่ทุ่งนาจะเป็นเช่นไร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อวานนี้ไปหาบักหอยครับ อยู่ทางต่างหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านนาคลองนะครับ เป็นหนองริมคลองชลประทานนะครับ เป็นสาธารณะเนาะ ไปหาบักหอยได้หลายหลายครับ เทิงหอยน้อยหอยใหญ่ก็เอาครับ เพราะว่าอยากจะเอามาประกอบอาหารแล้วก็จะเอามาเลี้ยงนำครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าผมเอาบักหอยมาหลายแบบนี้นะครับ กะละมังน้อยหนึ่งนี่ล่ะ อ่อมแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม อ่อมบักหอยนาครับ อ่อมกะแซ่บแซ่บ เตรียมไว้กินมื้อนี้นะครับ อ่อมกะได้ สิไปปล่อยเบิดนี่ล่ะครับ แล้วสิปล่อยทางอันนาแล้วกะหนองสาครับ พอดีว่าคาดการณ์นะครับว่าช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย พวกหอยหมู่นี้มันสิใหญ่บ่นะครับ มาพิสูจน์กันนะครับ ว่ามันสิหลงเหลืออยู่ในงานนาเฮาในระหว่างระยะทำนาข้าวนี่ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ทำนาแล้วเนาะ มิถุนา สิงหา เอ้ย มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ก็สิประมาณ 5-6 เดือน 7 เดือนกว่าสิฮอดปีใหม่นะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งกันว่าในระยะ 6 เดือน 7 เดือนนี้ มันสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ไปปล่อยบักหอยก่อนครับ มาฮอดแล้วครับ มาฮอดงานนาที่เฮาจะปล่อยแล้วเนี่ยครับ งานนี้ก็จะหว่านเข้าไปเลยครับ จัก 2 กำนะครับ 2 กำมือเฮานะครับ บักหอย นี่ หว่านไป นี่ครับ จัก 2 กำก็พอ ได้ยินว่ามันใหญ่ไวครับพี่น้องครับ ผู้ใดเลี้ยงบักหอยเพิ่นก็บอกอยู่ครับว่าไปหาจากธรรมชาติก็ได้ครับ มาปล่อย บ่ซื้อเพิ่นก็ได้ว่าซั่น ไปงมมา นี่ ไปงานใหม่ครับ อันนี้หนองสาเฮาครับผม หนองสานี่ก็จะมีหอยอยู่แล้วนะครับ ผมก็ปล่อยอยู่แล้วเนาะ แต่ก็จะหว่านลงไปอีกอยู่ดอกสักกำหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนองนี้เฮาก็สิบ่ได้พิสูจน์ครับ เพราะว่าน้ำก็สิบ่บกจักเทื่อนะครับ หว่านจักกำหนึ่งครับ ไป นี่ พอก่อนนะครับ มาหว่านลงเล็กน้อยนะครับ หนองนี่เล็กน้อยก่อนนะครับ จุดต่อไปครับ เฮาสิมาปล่อยอยู่งันนานะครับ งันนาที่ห้องน้ำดีๆ ครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีบักหอยขึ้นมาจักเทื่อนะครับ สิลองมาปล่อยเบิ่งนะครับ บ่ทันได้หว่าน บ่ทันได้หยังเด้อครับ ไถนาฮุดไว้นะครับ ก็จะหว่านลงไปเลยครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ดินตะกอนก็กำลังเป็นตะกอนนะครับ หญ้าเน่าๆ นะครับ อาจจะเป็นอาหารให้บักหอยเฮาอย่างดีอยู่ครับ ลองเบิ่งครับ ปีนี้ครับ นี่ หว่านลงไปเลย ไป เหลือครับ เหลือหลาย เหลือหลาย จริงก็จะไปงมมาใหม่ก็ได้ครับ งมมา ถึงหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะครับ ฝั่งนี้นำพี่น้องครับ น้ำไหลลัดกันครับ สิเป็นทางลัดผ่านลงไปหม่องป่ามันนี่นะครับ เฮาหว่านฝั่งทางนี้ก็ได้คือกันนะครับ หว่านไปทางนี้ก็สิใหญ่แล้วก็สิเคลื่อนย้ายไปเองตามธรรมชาติเขา คิดว่า นี่มาเบิ่งกันนะครับ ตอนเกี่ยวข้าวนี่มาเบิ่งกัน มางมบักหอยประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ว่ามันสิใหญ่ขนาดไหนนะครับ เป็นการทดลองเด้อพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดบอกกล่าวกันไว้นะครับพี่น้อง นี่ โยนไปเลย โยนไปเลย เบิดแล้ว เทไปพี่น้อง นี่ ชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ คอยดูกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ฝากติดตามเด้อพี่น้องครับ เลี้ยงบักหอยนานะครับ เลี้ยงบักหอยจูบ หอยขม อยู่ทุ่งนาจะเป็นเช่นไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ